รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองบ้านๆราคาแค่หลักหมื่นนะคะ เอาไปขับกันแดดกันฝนกันสบายๆค่ะกับรถ Honda City Zx VTEC ปี ศูนย์แปด ค่ะ เกียร์Auto เจ็ด Speed รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ สภาพพร้อมใช้ค่ะ ตัวรถยังสวยนะคะ ถึงอายุจะเยอะหน่อย แต่เรียกว่าสภาพยังดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เอาไปใช้กันแดดกันฝนกันลมค่ะ ดีกว่าขับมอไซค์ค่ะ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่สภาพดีไม่มีรอยขาดค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน และสามารถที่จะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ก็คือปรับข้างไฟฟ้าได้ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ รถยนต์มือสองต้องเน้นตามสภาพกันนะคะ เพราะว่าอายุเยอะแล้วและผ่านการใช้งานมาแล้วตามราคานะคะ หกหมื่นแปดพัน บาท ดูรถได้ที่สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการ โทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าก่อนก่อนออกเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ